หากเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราจะต้องมีการตั้งเป้าหมายนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราต้องการจะเดินไปที่ตรงจุดไหน พูดยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าคุณอยากจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าอยู่ดีๆ คุณหันหัวรถที่จะลงไปทางประจวบหรือลงไปทางใต้ โอกาสที่คุณจะไปถึงเชียงใหม่ มันก็เป็นไปได้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมาย มันเลยทำให้ชีวิตของคุณมีจุดมุ่งหมายว่าคุณจะเดินทางอย่างไร จะไปโดยเครื่องบิน จะไปโดยรถไฟ จะขับรถไปเอง จะเอารถยนต์ไปหรือจะนั่งรถตู้ มันมีวิธีการที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่เป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายก่อน เราถึงจะรู้วิธีการที่จะทำให้เป้าหมายของเราบรรลุตามที่เราจะสามารถทำและให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริงได้ค่ะ การตั้งเป้าหมายในชีวิต ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่สูงที่สุดหรือว่ายากที่สุด แต่การตั้งเป้าหมายในชีวิตแปลว่า คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสมกับความต้องการ และก็ความสามารถของตัวเองค่ะ และนี่นะคะ คือวิธีที่ดีที่สุดในการตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ เรามาดูค่ะ วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดมาฝาก ข้อที่ 1 กำหนดเป้าหมายที่สำคัญ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรามั่นใจ ในการที่เราจะดำเนินการตามเป้าหมาย เริ่มต้นโดยการกำหนดว่าคุณต้องการอะไร และมีการตั้งเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ มีการกำหนดเวลาที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอยากจะลดน้ำหนัก 5 กิโลภายใน 3 เดือน หรือว่าต้องการที่จะเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาทภายใน 3 เดือน หรือต้องการที่จะสอบปลายภาคให้ได้คะแนน 90 เต็ม 100 อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นอะไร เราจะต้องกำหนดให้มีระยะเวลา และก็มีตัวชี้วัดที่สามารถวัดได้เป็นตัวเลขชัดเจนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 จะต้องแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอน การแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นตอนจะช่วยให้เรามีแนวทาง แล้วก็มีความรับผิดชอบ ที่เราจะดำเนินการตามเป้าหมายนั้น เพื่อให้เราเข้าใกล้เป้าหมายที่มากขึ้น การแบ่งเป้าหมายจะเป็นขั้นเป็นตอนจะให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำไปแบบเลื่อนลอย แล้วที่สำคัญ มันจะวัดผลได้ และมันก็จะไม่ยากจนเกินไปค่ะ ข้อที่ 3 จัดลำดับความสำคัญหรือว่าจัดสรรเวลาให้เหมาะสม เมื่อคุณมีเป้าหมายวางแผนเอาไว้แล้วว่าคุณมีเป้าหมายที่จะทำ ต้องจัดสรรเวลาที่จะทำให้เหมาะสมด้วย เพื่อให้เราเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการ และอย่าลืมที่จะเพิ่มพูนทักษะความรู้ต่างๆ เพื่อที่ให้เราฝึกฝนและพัฒนาทักษะที่จำเป็นกับเป้าหมายของเราด้วยนะคะ ปิดท้ายที่ข้อที่ 4 ค่ะ อย่าลืมที่จะรับผิดชอบและทำอย่างสม่ำเสมอ บางคนคิดว่าเวลาตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ แล้วจะต้องทำแบบยิ่งใหญ่เพื่อที่จะได้สำเร็จง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราทำสิ่งเล็กๆ แต่เราทำสม่ำเสมอต่อเนื่องต่างหากล่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ การที่เราล้มเลิกทำอะไรในกลางคัน หรือทำในเรื่องที่ยากเกินไปแล้วใจเราท้อ เราจะมีความรู้สึกว่าทำไมการทำเป้าหมายของเรามันเหนื่อย ทำไมเราทำแล้วมันยาก โอ้ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป มันเหนื่อยเกินไป เห็นไหมคะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ยาก สมองของเราจะบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่แล้วถ้าเราทำสิ่งเล็กๆ สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นแหละค่ะ เป้าหมายของเราจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ง่ายกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเริ่มจริงจังแล้วก็ลงมือทำได้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทั้ง 4 ข้อที่นำมาฝากนี้ ก็จะเป็นเคล็ดลับทำให้คุณบรรลุทุกเป้าหมาย และสามารถที่จะทำได้จริง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะใช้วิธีการเหล่านี้นะคะเป็นการตั้งเป้าหมายให้คุณมีทิศทางสร้างแรงจูงใจให้คุณพัฒนาตัวเอง คุณจะได้มีความมั่นใจในการตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะบรรลุทุกเป้าหมายที่ตั้งไว้ และก็สามารถทำได้จริง ไม่น่าจะใช่เรื่องยากจนเกินไป วิธีที่ดีที่สุดคือตัวคุณต้องมีความชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เพราะถึงให้เรามีเป้าหมายที่มากเพียงใด หรือเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงตรงนั้นเพียงใด แต่ว่าเราขาดทักษะ เราไม่เรียนรู้ เราไม่พัฒนาตนเอง โอกาสที่จะไปได้ถึงมันก็จะเป็นไปได้ยาก ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวทางที่ครูเก๋ให้ไว้ จะสามารถนำคุณไปสร้างหรือว่าไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ